สวัสดีค่ะ
จ้า
พี่น้องปองปายสกุลสคนจ้ะพอกระสาโอกินแซ่บอีกแล้วจ้ะนะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินยำปลาหมึกจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มากะยาอีกแล้วจ้ามื้อนี้มากะยาเนียมเนาะค่ะเนาะมากินยำปลาหมึกจ้ะจ้ะสำหรับสาวโอจ้ะว่าหลายใหญ่ห้าง
ยา ยำ
<laughs> ม่วนอีกแล้วพี่น้องมาจ้ามาแซ่บๆแล้วก็สาวโอจ้าเอา
แซ่บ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 
แซ่บๆก็อย่าเอาเลยอย่าลุยเลยลุยเลย
แซ่บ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 ลุยเลย
คนน่ะเบ้
โอ
ย้
ยปลาหมึกแซ่บแท้แซ่บแท้แม่
นี่อย่าซ่อนกับมีเด้อเอาเลยลุยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมือก่อนลุยก่อนเด้อ
จิ้มกัน
แซ่บแซ่บแท้แซ่บแซ่บ แซ่บแท้
ผู้ใดหน่อยอย่าเนาะ
แซ่บมั้ง แซ่บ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 เขาท่าเขาท่า
อันนี้นะจะเป็นส่วนไอ้เขื่อนยัง กระดูกอ่อนมันบ่เหรอ
แมน ปลาหมึกไง
ปลาหมึกใหญ่นะคะแบบกรุบๆนะจะแบบกรุบๆอ่ะ
บนหลังมันนะ
จ้ะน่าจะแม่นนะยา เป็นกรุบๆกรุบๆนะ
บนหลังมัน เจอจังหวะเนาะมันกินหอดปีใหม่เนาะคือแซ่บเนาะ
<laughs>
ปีใหม่ว่างสักขาดเนาะ อยู่ร้านอ้อม
นั่นเดี๋ยว
มวนคักแซ่บคัก
อะไรเนี่ยมวนอะไรอย่างนั้น
มวน ไปเลย เราอยู่เห็นกันอยู่กินไปเลยแซ่บไป นั่นโอ้โอ้แอะอย่าบ่มัก นั่นโอ้โอ้ <laughs> บ่โอ้แอะ แม่โอ้โอ้แอะได้ยินแต่เสียงอะแม่อย่ามัก
<laughs>
บ่มัก
เสียงเพลงพี่น้อง <laughs> เสียงเพลงแบบนี้คนบ่มักพี่น้องเอ้ย
มักแต่ มักแต่เสียงเพลง บ่ มัก <laughs> มักแต่เสียงหมอลำ
อ๋อแอะเดี๋ยวมักพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่มัก
มันเสาโหด <laughs>
มันบ่กระดูกยำบ่ใช่ ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
กรุบกรุบอ่ะ
แซ่บคักของสาวโอยำปลาหมึกสาวโอแซ่บคัก
<laughs>
พี่น้องปองปายมากินโลดเด้อ แซ่บคักเลย ยำปลาหมึก แน่นอนแน่นอน มามามา สั่งไปลูกให้เต่า ตื่นกันมากินนัวๆมันแซ่บแซ่บ แซ่บคักว่ะ
อันนี้ก็มากินหมองอันนี้แหละค่ะพี่น้องหลัง เกิดว่ายังไปอยาก
ตาเขา ตาเขา
ตากเขา
ตาเขา
เขาเอิดว่ายังไปอยากกำลังเก็บเขาเนาะกำลังโกยไว้
กำลังเก็บเขากู้
จ้ะแต่ท่านเนี่ยท่านได้เอาขึ้นเหล่าเนาะ
เขากู้เขา กู้เขาอยู่
กูเขาเกิดว่ากูเขาพี่น้องแบบบ้านๆเฮานั่นแหละจ้ะเนี่ย
แม่มา
จ้ะ
เพิ่นอยากเข้าหลาย
วิธีบ้านเฮา
เพิ่นอยากเข้าหลาย
<laughs>
มันเก็บไปแล้วง่ายเขาคืองาม เขาคงได้หลาย
งามแต่กับมันถือนี่ติอย่า
มันถือตัวมันได้7 บาทเนาะ ถ้ามันได้10 บาทได้หลาย
แมน
10 บาทหลาย
นี่แต่ปีนี้ละจะเข้าถือ
สุดยอดพี่น้องเลยผักก็เต็มเลยวะ ยางแสบยางนัวเลย เรามีผักบ่
กินได้หลายอย่างกินได้หลาย
ผักมา
สดคำใหญ่ๆเต็มบวงเลยอ่ะ น้ำจับปลาหมึก
สุดยอดที่แสบเลยพี่น้องเลย แสบคักๆเลยว่ะ
สดคำใหญ่เลยอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มื้อนี้ว่ามีเนี่ยแก่พี่น้อง เตรียมบ่ทัน
ข้าว
<laughs> มื้อนี้ฟ้าวค่ะมื้อนี้ฟ้าว
ปลาหมึกใหญ่หวาน พี่น้องเอ้ย ผักก็หลายอย่างมีผักแดงผักถั่วผักกวางตุ้งผักสลัด อย่างแซ่บอย่างนัว
มาเด้อจ้ะเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ย
มาแซ่บๆมากันจ้ะคำใหญ่ๆคำโอๆเลย
โอ้แซ่บสุดยอดสุดยอด
คำใหญ่ๆเลย
แม่อย่างแซ่บเลยว่ะ
เต็มปากเต็มคำ
หยอดน้ำคอ ปีใหม่สิว่าบ่ เห็นบ่
ฮะ
ท่านเขาบอกว่า ปีใหม่เฮาน่ะ เกิดสั่งบ่เฮาสั่งได้ซุมื้อ
<laughs>
สั่งได้ซุมื้อบ่
อันนี้ให้เองก็ได้เนาะให้เอง
สั่งเขามาเด้อเฮามาเฮ็ดเอง
อันนี้สั่ง
สั่งเขาไปได้เอง เบิดนี่
อันนี้ร้อยหนึ่ง
มันก็พอกินอยู่ เนาะ
<laughs> แซ่บเนาะ
แซ่บคือเก่า วันนี้เขาก็ให้คนกินอยู่แล้ว ปลาหมึกย่างเนื้อหวานๆพี่น้อง ย่าง ยำปลาหมึก แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ในเนียมก็นั่งโอยำปลาหมึก แล้วบ่ให้เว้า
ขาดแต่แนวแก่
ขาดแนวแก่มันคำ
<laughs> ขาดตะกูเขาเก็บเขาละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิมืดอีกละจ้ะนี่
มันคำ มันคำแล้วมันหาบ่ทัน มันหิวก่อน
ขาดตะกูเขาเก็บเขา
แม่น บ่เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าบ่อื่นจะแซ่บแซ่บยำปลาหมึก ผักหลายหวานแจ๋วเลยว่ะ
อืม
แซ่บคักแซ่บคักสุดยอด
สดน้ำก่อน อืม
หวาน เนาะ
อืม
แซ่บปะ
สดน้ำให้ตะของคอ
นั่น แซ่บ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 
จ้ะตักเอาตักเอาทำยังไง
แซ่บแซ่บ ทำไง
ทำยังไง
แซ่บมาให้เบาเลยว่ะ
จักแสบด้วยหิวเขาบ่เนี่ย
บ่แม่นมันแซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บ
แต่หนูแสบด้วยหิวเขาไว้กินเอากินเรากินมาปากก็เบาพี่น้องจะก็มาปากก็เบาแน่สุดแล้ว
เราอยู่ ปลาข้าหย่ำอยู่เนาะ อะไรลูก จะกินอะไรเหรอ โอ้ยกินไอติม
เป็นลูกสาวพี่น้อง
เอาไม่เด้อ ตีก็สูตีก็สูมาเบิ่งแล้วลูกสูตีกันแล้วเร็วๆมาไปเปรี้ยวหวาน
เด็กน้อยตีกันนะพี่น้อง มีมวยอยู่นี่พี่น้องเออเด็กน้อยตีกันระบาดเนี่ย
ว้าย
โอ้ยกรรมการก็บ่มีหามเลยตีกันบักยังไงเลยบัด
กรรมการข้าเก่งกินนี่อุ้ยเก่งแต่ว่านั่นน้ำมวยน้อยนี่เก่งสุดยอดเลยว่ะคมเลย
ทางนี้ก็บ่ได้หามเด้อจะข้าไปกินเยอะ
ไม่ ตาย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 
เห็นกันมาได้ตีกันมาไหนพี่น้องเอ้ย
<laughs> คนใหญ่ก็แซ่บ เด็กน้อยก็ตีกัน
คนใหญ่ก็แซ่บอยู่คนใหญ่ก็แซ่บอยู่ บ่ได้หามเลย โอ้
มันกำลังแซ่บอยู่เดียว มึงเด้อมัน
ลงบินตามลงตุกเลย
แซ่บๆนะ นี่แอบมันสินะ กินเบียร์ตอกเบียร์เขาเนี่ยโอ้ยมันลอยมันธรรมดา ก็ข้างอ๋อเงาะ
แซ่บ มื้อนี้จัดให้ย่าพิเศษเลย จัดให้ย่าเนียมพิเศษเลยจ้ะมื้อนี้ ว่าอยากกินยำปลาหมึกพี่น้องก็เลยจัดให้เพิ่นเลยจ้ะเนี่ย
ปลาหมึก
แซ่บบ่ย่า
แซ่บเด้อ แต่ว่าแขวเตี้ยที่จะแขวบ่ใครมียำบ่ได้
<laughs>
แขวโคกมันออก
อยากกินยำปลาหมึกแขวบ่มีแล้วพี่น้อง
ใครแขวมันมีเลยแขวยำตัวนึงบ่ได้ใครได้
<laughs> มันแสบอยู่พี่น้องมันแสบอยู่กุ๊กกุ๊กกับกับ
ผักก็ดีอาหารก็สด เนาะ
ได้บักหลายหนึ่งพุ่นนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะปลาหมึก
บ่หลาย ร้อยหนึ่งได้หลายอยู่เด้อเนาะ
เป็นกุดกุดกิดกิดอยู่จ้ะเนี่ย แบบแสบๆเลย
ข้าวแซ่บ บ่ได้สิไปเอง มันไม่แต่เนี่ยจักจานหนึ่ง อาจารย์หนึ่ง
ซิมก่อนเลยพี่น้อง
อาจารย์ละร้อย แม่ย่ำมันเนี่ย เดี๋ยวหันจะหน่อย เอาให้เนี่ยเทศให้เนี่ยจักจาน แซ่บอยู่
ติดใจ
ติดใจแซ่บ
จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาย่ามากินเนาะมากินไอ้ยำปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะมันบอกว่าอยากกินยำปลาหมึกแบบแซ่บๆก็จัดให้เพิ่นเลยจ้ะบัดนี้แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ
ยำปลาหมึก แซ่บแซ่บ แซ่บ
ยำปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะ
แซ่บ
จ้ะถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาวโอในเด้อจ้ะเด้อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวโอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เอา